ใบนะครับ 12 คนที่ถือหมายเลขเดียวกันต่อรถหนึ่งคันหนึ่งเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพบกันกับคนรักเกษตรนะครับ นี่ครับในคลิปนี้ผมอยู่ที่บริเวณของวัดพลวงนะครับเป็นบริเวณที่จุด
บัตรนี้ใช้ขึ้นลงเลยนะครับ เก็บไว้ดีนะครับ ใช้ขาลงมีเจ้าหน้าที่เก็บ
ซื้อตั๋วขึ้นรถ
ถือทีเดียวขึ้นลงนะครับ
ไปเขาคิชฌกูฏนะครับ นี่ครับเป็นจุดซื้อตั๋วนะครับ ตรงนี้ซื้อตั๋วไป 200 นะครับ ก็ได้เริ่มซื้อประมาณตีหนึ่งของวันที่ 5 เดือนมีนาปี 2565 นะครับ ก็ได้นั่งรถขึ้นเขาก็ ประมาณตีสี่เลยนะครับ ก็รอประมาณ 3 ชั่วโมงเนื่องจาก
ใบนะครับ 12 คนที่ถือหมายเลขเดียวกันต่อรถหนึ่งคันหนึ่งเที่ยวนะครับ
คนเยอะมากนะครับวันนี้เป็น คืนวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์นะครับ
บัตรนี้ใช้ขึ้นลงเลยนะครับ
ก็คือเป็นวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์ 3 วันนะครับ
เก็บไว้ดีนะครับ ใช้ขาลงมีเจ้าหน้าที่เก็บนะครับ
ก็คนเลยมากันเยอะนะครับ
ถือทีเดียวขึ้นลงนะครับ
ก็เนี่ยครับ มารออยู่จุดนี้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ตีหนึ่งถึงตีสี่นะครับ ก็ นี่แหละครับบรรยากาศ จุดซื้อตั๋วแล้วก็จุด นั่งรถไปเขาคิชฌกูฏนะครับ ก็นี่ครับเป็นประมาณตีสี่นะครับ เส้นทางก็มืดนะครับ นั่งรถจากวัดพลวงมาแป๊บนึงครับ มาถึงก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏก็จ่ายค่าเข้าอุทยาน คนละ 40 บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วจ่ายคนละ 240 นะครับ เป็นการขึ้นไปเขาคิชฌกูฏ อันนี้ขาขึ้นเป็นช่วงเวลาประมาณตีสี่นะครับ ผมก็เลยเก็บภาพมาได้ประมาณแค่นี้นะครับ คือภาพมันมืดมองไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวตอนลงผมจะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูกันเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับนั่งรถมาประมาณ เกือบๆ20 นาทีนะครับ ก็ถึงจุดให้ลงรถ แล้วก็เดิน ขึ้นไปอีกนะครับ ก็เดินขึ้นไปอีกอันนี้ จากจุดที่ลงรถไปจนถึงจุดของรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็ผมใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ เดินขึ้นไป ระหว่างทางก็จะมีการ นี่ครับ อันนี้เป็นระฆังนะครับ เป็นการใช้เหรียญเคาะระฆังนะครับ ก็ประมาณ 150 กว่าใบนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินขึ้นไปยังรอยพระพุทธบาทที่บนเขาเลยนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เดินขึ้นมาถึงจุดนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ยังอยู่ช่วงที่ประมาณตี 5กว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ของ บริเวณของ รอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ครับที่เป็นก้อนหินใหญ่ตรงนี้นะครับ อันนี้เวลาประมาณตีห้ากว่าๆนะครับ นี่ครับจากนั้นจากจุดรอยพระพุทธบาทมาจนถึง จุดบริเวณของผ้าแดงนะครับผ้าแดงก็เป็น จุดสูงสุดของการขึ้นมาแสวงบุญนะครับ ซึ่งคนที่มาที่นี่ เกือบทุกคนนะครับที่เขาจะมาถึงจุดนี้นะครับก็ขึ้นมาผูกผ้าแดงกันนะครับก็เขียนชื่อใส่ผ้าแดงแล้วก็ เขียนคำอธิษฐานอันนี้ขอได้คนละ1ข้อนะครับ อันนี้รวมเวลาการเดินทางของผมนะครับจากรอยบริเวณของพระพุทธบาทนะครับขึ้นมาผ้าแดงก็ใช้เวลาอีกเกือบ1ชั่วโมงเลยนะครับนี่ครับมาถึงตรงนี้ก็ 6:40 เลยนะครับก็สว่างพอดีเลยครับตรงนี้ บริเวณนี้เป็นจุดของผ้าแดงนะครับ
เนี่ยต้องใช้เลยนะครับพอกลับไปเดี๋ยวไม่มีใบขี่โดนปรับ 500นะทีเนี้ย
นี่ครับตอนลงมานะครับอันนี้ ขึ้นไปผูกผ้าแดงเสร็จนะครับก็ลงมายังบริเวณ
อายาย่าจะขึ้นมาให้หมดเลยลูกเดี๋ยวจะปล่อยชุดนี้ไปแล้วนะสายแล้วแล้ว
รอยพระพุทธบาทนะครับตรงนี้นี่ครับ วันนี้ถือว่า
หิวข้าวกันแล้วด้วย
ผู้คนเยอะมากจริงๆนะครับ
เอาเดินลงมาเดินลงมาไม่ย้วยไม่ยายไม่ย้วย
นี่ครับ ต้องต่อแถวต้องเข้าคิวกัน
สาธุ
เพื่อที่จะกราบรอยพระพุทธบาทเลยนะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศของการเดินลงเขาแล้วนะครับอันนี้คนก็ยังมากันอย่างหนาแน่นนะครับนี่ครับสังเกตได้นะครับคนเดินขึ้นมาเต็มเลยนะครับแต่พอดีทางขึ้นเขาทำไว้กว้างพอสมควรนะครับก็ ไม่ค่อยเบียดเสียดสักเท่าไหร่นะครับ บริเวณระหว่างทางนะครับก็ จะมีห้องน้ำมีจุดพักให้เป็นระยะระยะเลยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ และนี่ครับเมื่อเดินลงมาถึงจุด เพื่อที่จะนั่งรถลงเขานะครับเราก็ใช้ ตั๋วที่เราซื้อตอนขึ้นมานะครับแลกบัตรเพื่อที่จะลงนะครับ ก็ซื้อ200นี้ได้ทั้งขาขึ้นขาลงเลยนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เวลา ตอนเริ่มนั่งรถขึ้นมานะครับประมาณตี 4แล้วก็นั่งรถลงประมาณ8 โมงนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมด4ชั่วโมงนะครับสำหรับการ ขึ้นมาบน ยอดเขาคิชฌกูฏนะครับใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงเลยนะครับก็ เมื่อยล้ากันนะครับก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการนั่งรถลงเขานะครับ ก็ ช่วงนี้เวลา8โมงแล้วนะครับก็เป็น เช้าของวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันหากใครยัง ไม่เคยมาเขาคิชฌกูฏนะครับก็ ผมแนะนำให้ รีบมากันนะครับ เพราะว่าทางอุทยาน เขาเปิดให้เข้ากราบ รอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏนะครับ ถึงวันที่ 22 มีนาคมปี 2566 นี้นะครับ ก็ เป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ วันที่ 22 มีนา ก็ถ้าพลาดไม่ได้มาก็ต้องรออีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ คือปีหนึ่งเขาจะเปิดให้ขึ้นอยู่ประมาณ 2 เดือนนี่แหละครับ ก็ ใครที่ยังไม่เคยมาดูคลิปนี้แล้วก็ ลองมากันนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ ก็อยากฝากให้เพื่อนๆกดติดตามช่องคนรักเกษตรด้วยนะครับ ก็จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆ กับแหล่งท่องเที่ยวดีๆแบบนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ